บรรดาเพื่อนพิสูจน์สะเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมงพุทธิริษัทนีทานก่อนนอนวันนี้ก็ต่อเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแม้ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำมนต์เสียแล้วเลิกกันที่เมื่อพระพุทธเจ้าทรางรเสด็จไปเมืองพัยสาลีพรยเจ้าพิมสารจัดการบูชาใหญ่ไปส่งลงน้ำถึงคอ แล้วทางเมืองไัศาลีก็จัดการบูชาใหญ่มีการปร,ราบพื้นที่ทั้งสองฝั่งแปดแปดโยธโรยดอกไม้ห้าสีแค่เขา่าแล้วก็พากันจัดฉัดให้มีการบูชากันหนักและเวลาที่พระเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณีเมืองไัศาลีคือฝั่งโน้นเป็นข้างแรกฝนตกหนัก บรรดาพระสงค์นั่งไปชมกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์จริง,รงๆบรรดาเพื่อนทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าที่เราอยู่ก็ท่านมาปีเศษยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกไปเทศน์แสดงปาฏิหาริย์อย่างคราวนี้เป็นอัศจรรย์มากต่างคงต่างชมกันอย่างปากเปียกปากแฉะเวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงประดิษฐอยู่ในพระมหาวิหาร อาศัยความเป็นทิพย์ของโสตประสาทสมเด็จพระบรมโลกรนาถฟังพระคุยกันก็เข้าใจฟังรู้เรื่องหมดแลาลีลาพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตฟังให้ดีนะครับบรรดาเพื่อนพิสุสมณนนีพระพุทธเจ้าใช้ลีลาแบบไหนเราเร็ษสวว่าพองค์คมจะสมเด็จพระจอมไตรต้องใช้ลีลาแบบนั้น อย่าทำปากเพ,พล่พลอยว่า,นนวาคนนู้นว่าคนนี้น้องปากสีอย่างนั้นสินห้าไม่มีกำบทสิบไม่มีมันก็สินสองร้อยยี่สิบมันก็มีไม่ได้ <c oughs> การคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเดียรถีอันนี้ขอทุกท่านระมัดระวังนะครับอย่าเดินตามเสือ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ร้ายมันวิ่งเร็วเราวิ่งไม่ทันเสือพอทส่สุดมุดจกกัดตายก็รวมความว่าเมื่อบรรดาปสง์ทั้งหลายนั่งไปชมกันถึงความหัศจรรย์อย่างนั้นองค์สมเด็จพระสองฆ์ทันท,นทราบหมดทุกอย่างก็ยินหมดสมเด็จพระบรมสุคตจึงมาพิจารณาว่าถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอจะมีประโยชน์กับพวกเธอบ้างไหมก็ทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องนี้จบอนิสงจบเหตุน่ะมันดาท่านที่ฟังอยู่ทั้งหลายเหล่านั้นจะได้อย่างน้อยได้ประโสดาบันถึงอรหรันเมื่อเห็นว่าประโยชน์มีองค์สมเด็จจินสีก็ส่งเสด็จไปเมื่อเข้าไปใกล้ถึงที่นั่นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปูอัสนะคือปูผ้า อาราธานายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วประทัศนั่ง <c oughs> โดยเจริยาของพุทธเจ้าพระสงฆ์ต้องทําตามท่านรู้ทุกอย่างแต่ก็ต้องถามว่าพิกวีดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายเธอนั่งคุยกันเรื่องอะไรมันดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลในสงสาร สมเด็จพระบรมโลรนาธิจ้ึงได้มีพระพุทธติกาตัดวา,า,าดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายการที่ก็ปราดปราดทางให้ราบเรียบก็ดีแปดก,กิน่นยลแปดแปโยโรยดอกไม้ห้าสีก็ดีก้านร,ร่มก็ดีที่เราเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดีอันนี้ไม่ใช่บารมีที่ต่าคยกตบงเป็นบารมีมาดีเต็มและเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่นมภาพของเทวันดาห,หรือผมเร้นหน้าปันดาลแต่ว่าเป็นผลความดีในการขอนก้อนรัตธาคตที่ทำบุญน,นิดนิดหน่อยๆแต่ว่ามีผลมากมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าคเจ้าสมตัดอย่างนี้แล้วก็ทรงหยุดอยู่ท่านนี้เป็นดีลาขององสมเด็จพระบรมครู ถ้าไม่มีใครอรัธนาให้เล่าต่อไปท่านก็ไม่เล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีแล้วก็จําไว้ด้วยว่าคนถ้าเขาไม่มีศรัทธาให้เราพูดเราจงอย่าพูดถ้าพูดไปหน่อยหนึ่งไม่ทันจบเขาไม่สนใจฟังเลิกกุศเลยอย่าไปพูดให้มันเหนื่อยนเมื่อเขาไม่สนใจฟังต้องดูตัวอย่างพุทธเจา้า ในเมื่อว่าเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจาึงอาราธนาองค์สมเด็จพระปทีแก้วให้ทรงตรัดเรื่องราวความเป็นมาท่านยังทรงตรัดว่าพิกเวดูก่อนวิสุทธ์ทั้งหลายในการก่อนนี่ผมก็จะจำชื่อบ่ายก็ไม่ถูกก็เมือตากศิลา ที่ในเมืองตักศิลาในสมัยนั้นมันคนละสมัยก็สมัยที่พระองค์อยู่นะสมพระองค์เองอยู่เมืองตักศิียลาเวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้บรรลุอวิเศษสมาธิโพธิญาณเป็นพราหมณ์มีชื่อว่าสังขะใช่ไหมดูตำราก็าบอกมีพราหมณ์คนหนึ่งมีชื่อว่าสังขะแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุสีมะ เป็นอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าสังขะนี่มีลูกชายคนหนึ่งที่เมืองตักศิลานะครับชื่อว่าสุสีมะต่อมาสุสีมะโตอายุสิบหกปีก็อยากจะเรียนไตรเพศก็พราหมณ์นี่ก็ถือว่าเรียนไตรเพศแล้วก็ถ้าจบเป็นพราหมณ์ชั้นดีก็เหมือนกับพระเราเรียนจบพระไตรบิดดกที่พระพาาุทธเจ้าทรงตัดว่าเห็นใบลานเปล่าทาะอะไรไหม จบเพร่อใจวิดกถ้าไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ดีไม่มีอะไรเป็นผลลงนรกอย่างกระทั่งกับบิลาภิกขุมีการทนงตัวดัดแปลงคำสอนของพพุทธเจา้พจาพระเจ้าสอนนี้ก็สอนไปอย่างนั้นเมาโมเมา,มาในลาบสสการะมีคนเคารพนับถือมากกับโกหกหมดเท็ด hmm. อไอ้ลิงดำมันเป็นลิงตั้งแต่เด็กๆพระพุทธเจ้าเรียกว่าไอ้ลิง นี่เนี่เขานี้เขาเรียกว่าลินทาคุดยแต่ความจริงผลที่เข้ามาในเขตพุทธศาสนาผมเตรียมกันเป็นพ่อคุณมาตั้งหลายปีเด็กยังไงแสามารถทำคนให้มีลูกได้แต่บางเอิญมันไม่มีลูกตอนนั้นเน่ย <c oughs> อาชีพนี้เป็นอาชีพประจำของผมอะปกติเลยนี่เวลาบวชมันถึงได้เบื่อบวชอยู่ได้นานเพราะอะไรเอืม อาหารได้กินม,มีมากเกินไปมันก็เออมคนที่ไม่มีกินก็หิวแต่คนมีมากไปก็เออมอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็เออมเหมือนกันบ,มบ,มบมรมงเลท่านมากเกินไปท่านก็อมอย่างกับท่านอะไรล่ะเนี่ยจมูกก็ไม่ดีเปนั่นว่าเขาเล่าต่อไปดีกว่า เมื่อท่านสุสีมะท่านต้องการจะเรียนลูกชายจะเรียนลูกชายเจ้าสุสีมะนะพ่อเตีวสังขะต้องการจะเรียนลูกต้องการจะเรียนไตรเพศเะว่าท่องมนพ่อก็บอกว่ามีพรามเป็นเพื่อนของพ่อที่ในเองเขาเก่งมากก็พาก็ไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราม เพื่อนของพ่อที่เป็นพรานก็ดีมากรู้เป็นลูกของเพื่อนเขาเต็มใจสอนด้วยความเต็มใจท่านสุสีมะเรียนไม่ช้าไม่นานเรียนจบเร็วมีความฉลาดมากเพื่อนของพ่อดีใจมากรักมากแต่ว่าท่านสุสีมะเป็นคนมีปัญญาสูงบรารมีเต็มเมื่อเรียนไตรเพื่อจบก็มาไข่ครวน ว่าความรู้ที่เราเรียนนี่มันได้แต่ในเบื้องต้นกับทำกลางเห็นเท่านั้นเองเห็นเบื้องต้นกับทำกลางแต่ไม่เห็นที่สุดญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจไหมได้เพื่อนพิสุสงฆ์สมณรที่รักเข้าใจไหมเบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาทำกลางคือการเกิดเป็นพรหม ้าที่สุดนั่นหมายความหนีการจากการเกิดต่อไปคือนิพพาน <c oughs> วิชาของพรามไม่มีท่านสุสิมะพิจารณาไข่คนแล้วไข่คนเอกมันไม่ถึงที่สุดมองไม่เห็นี่สุดว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไหร่นั่นหมายความไอ้เกิดแก่เจ็บตายมันน่าเบื่อแล้วไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายต่อไปมันควรความรู้ที่เราเรียนคนจะพ้นจากการเกิดการแจก แก่การเก็บการตายยิงก็ไปถามอาจารย์บูกท่านหลวงคร,รับความรู้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นได้เบื้องต้นกับทํากลางแต่ก็ไม่เห็นที่สุดพอจะเข้าใจในที่สุดไหมครับก็จะสอนผมนได้ไหม,มท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่าฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกัน เห็นได้แค่เบื้องต้นก็ทั้งกลางที่สุดก็มองไม่เห็นท่านสุสินมาก็ถามว่าใครครับที่จะเห็นท่านพ่อก็ท่านเพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าองคี้เหเรือีในป่าเรือสีในป่าเห็นที่สุดท่านสุสิมาก็ลาไปหาเรือีในป่าในป่าโดยความจริง พระรามเขาคิดว่าเป็นฤาษีด้วยความจริงเป็นพระบาเจกพระพุทธเจ้าเวลานั้นพระบาเจกพระพุทธเจ้ามากพระเปเวลาว่างจากพระพุทธเจ้าเมื่อสิ้นศาสนาพระเจ้าองค์หนึ่งก็มีพระบาเจกพระุทธเจ้าบรรลุขึ้นมาไปหาพระบาเจกพระพุทธเจ้าถามถึงที่สุดเชงการปฏิบัติให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายพระบาเจกพระพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนเนี่ยศึกษาถึงถึงที่สุดในการทั้งหมด <c oughs> แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้วต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีอีกมีแต่ความสุขมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายต่อไปท่านสุจิมะก,ก็ขอศึกษา มรนดาพระบาเจพ,พ่อเจ้าผู้เป็นอโมรโสก็บอกว่าศึกษาได้ที่นี่ไม่หวงใครอยากจะศึกษาศึกษาได้ก็ขอเรียนเดียวนั้นถ้าบอกเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกเพราะแต่งตัวไม่เหมือนกันคนจะเรียนวิชานี้ต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่าสุสิมะศึกษาวิชาของพระ แต่งตัวแบบพราหมณ์พระเบเจพระเจ้ายังถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำแต่พราหมณ์ทนองตนว่าเป็นเป็นพวกพรหมเป็นเพศที่สูงไม่ได้กูนิสงมานะมันยังมีอยู่ถ้ายังแก้มานะบอต้องแต่งตัวเหมือนกันดูที่เขาจะยอมหรือไม่ยอมแต่ความจริงพระเบเจพระเจ้าก็คล้ายเคืองพระพุทธเจ้านะอย่าลืมมีกําลังสูงพระอาหารหันมาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งแต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่านเมื่อท่านสุติมาฟังแล้วก็ตั้งใจเอา้าบวชก็บวชแต่งตัวเหมือนกันท่างกับหลงผมหนุ่งสบงทรงจีวรเหมือนกันพร,รพระเปเจร้าจัดหามาให้แล้วก็ตั้งใจศึกษาในที่สุดไม่ช้าใช้เวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระ,ประเปเจร้าว แต่ว่าการเป็นพระปเจพระพุทธเจ้าท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกันอยู่ไม่นานไม่สักกี่วันนักแล้วก็เห็นที่ประมาณสักเดือนจะได้มั้งท่านก็ต้องน,นิพพานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าบอกกรรมประเภทหนึ่งที่ทําให้ยุสั้นจะต้องน,นิพพานมาถึงท่านท่านก็ต้องน,นิพพานกรรมประเภทนั้นก็คืออํานาจของอกุศลกรรม ที่มีโทษปานาธิบาตมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติมันเข้ามาตามทันเน่อรบนาเพื่อนไปสูตรสมนเณนฟังแล้วก็จําไม่ด้วยนะให้ญาโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกันเคยมาหาตามาบ่อยๆอยากจะมีอายุยืนบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บคอยช่วยรักษาบ้างอาตามาเองนี่ก็ป่วยมาจริงๆเข้าเป็นปีที่สามแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ท้องไส้กะระลกวนเวลาที่พูดอยู่เวลานี้คนหนักเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดเป็นวันวาน,น,น,นก่อนพูดนี่ <c oughs> ตั้งใจจะมาพูดพอเริ่มจะทั้งท่ายพูดทั้งเสมหะทั้งจมูกหายใจไม่ออกมันรอดซะอย่างหนักวันนี้ก็เอาเหมือนกันแต่เบาหน่อย ในเมื่อมันเบาเว้นจากการพูดประเภทนี้มาเป็นเดือนพระก็ฟังซ้ำแล้วฟังอีกก็เลยคิดว่าในเมื่อมันไม่หายแลว้วก็ให้มันหายไปซะเองพูดให้มันตายไปเลยหมดเรื่องหมดราวในนัยยะตายถ้าคุยเรื่องธรรมะจิตใจมันชุ่มชื่นอาการจิตใจมันก็ดีร่างกายไม่ดีแต่ใจมัสบายเรื่องโทษปานาติบาตเนี่ยทำให้ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ทําให้ยุสั้นผ่านตายยันท่านสุสิมะท่านพระปเพจพาผูเจ้าทรงนามาสุสิมะนิพานแล้วคนดาพระปเจพุจทธเจ้าทั้งหลายก็ชาวเมืองก็พากันมองไพรสลีนะพากันทําชาวบรนกิจเผาศพท่านแล้วก็สร้างสถูปสร้างเจด,ดีย์เหมือนรูปบาทความบรรจุกระดูกของท่านต่างคนต่างไหวบูชา ไม่เวลานั้นปลายกัสังฆพรามเห็นลูกชายไปนานก็คิดถึงตอนนี้พ่อลืมบอกแต่ตอนต้นท่านบอกว่าตาถาคตทำบุญเล็กน้อยแต่ได้ผลใหญ่ก็ไปหาเพื่อนถามว่าเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่าเพื่อนก็บอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจเขาไม่เห็นที่สุดก็ข,ขอไปเรียนกระดูสีในป่า ท่านก็ไปที่เมืองพาราณสีไปจากเมืองตักศิลาไปเมืองไพศสลีนะคิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้างเห็นคนเขาชุมนุมกันมีการบูชาทำบันไดทักเสียงเบียนเทียนพระสถูก้วเข้าไปถามคิดว่าคนแถวนั้นคนนี้ข่าวลูกชายเราบ้างก็ไปถามว่านี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลายได้ข่าวสุสีมะมานบมานี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทําไมเขาจะไม่รู้ล่ะกําลังเวียนเทียนพระสถูุกของท่านโอ้สุติมะ,ะ่ะหรือท่านสุสิมะเป็นพระปัจเจกพทธเจ้ายังหนุ่มเด็กมากอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีแต่ความดีของท่านมีมากแต่กรรมบางอย่างทําให้ท่านตองน,นี้ผ่านเสร็จแล้วพวกกับเจ้ากําลังเวียนเทียนกับท่านเนี่ย,ท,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 ยทําชาวบนิกิจเสร็จเสร็จก็ทําสถูก ใช้เครื่องบระดับแล้วก็เวียนเทียนบูชาความดีของท่านสังก็พรายในยินนั้นก็ร้องไห้แง่แง่แง่แล้วโหโหโหแง่แง่ไั้เยเด็กก็ร้องไห้เสียใจมากทำยังไงล่ะเขาบูชากันนี้ท่านเดินทางไม่มีอะไรก็เลยเอาผ้าของม้าของท่านดีไปนั่นแหละ ไปกรอบทรายข้างนอกใส่้ากะมาห่อมาก็โปรยปลายทางทำให้ทางข้างๆพระสถูปนั้นราบเรียบคือค้นทรายมาใช้้ากามาหอ่อไม่มีอะไรใช้พกากามจนทางเรียบพรอใช้ได้จะให้มันดีพระถนนนั้นไม่ได้แล้วไปเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆพระสถูปแล้วก็น้ำมารดต้นไม้ แล้วก็มันมีอะไรทําถงก,กผ็ผ้าฉัดพระเขามาเนี่ยทำธงคือไปปักบนยอดมีร่มอยู่อันหนึ่งเข้าไปกลางบนยอดพระสถูปยะนี้กว่าพระสถูปแหลมเปียดยจะดีไม่ใช่นะรูปบาดความขึ้นไปได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสันดาจีไน้ทรงแตกแกวิวสุทั้งหลายว่าพิฆวดูก่อนบิสุธังหลาย ตถาคตทำบนเล็กน้อยเท่านี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาในสมัยนี้คือที่พระเจ้าพิมิสารบูชาก็ดีพระเจ้าเมืองไัยซาลีบูชาก็ดีาาาาดนาคคนทันเทวดาพรมบูชาเป็นการใหญ่ยกฉาดกันทั่วจักรวาลก็ดีเป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเป,เป็นสังฆพราหมณ์ บูชาท่านสุสีมะพระประเจกพระพุทธจเจ้าท่านกล่าวเป็นอย่างอย่างว่าการที่เขาปราบพื้นที่ให้เรียบแปดโยชคือฝั่งนี้ห้าโยชน์ฝั่งโน้นสามโยชนรวมเป็นแปดโยชนนั้นอันนี้สงม,มาจากการเกลีย่ยทรายเอาทรายมาโปรยปลายทําให้ทางข้างๆพระสถ,ถูกเรียบพอยยใช้ได้ มันไม่เรียบเหมือนถนนถ้าทาให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อก,ก็ไปทําให้มันเต็มนิดนิดหน่อยๆ่พยพอเป็นทางลิดาทางเรียบดีกว่าเที่ยงตะวเดินบกโหรแหงท่านบอกอ,อันนี้สองนี้เป็นปัจจัยเขาปรางเขาทัปรับทางให้เรียบแต่โยติสถา,าก็เดินไปเ <c oughs> ลยก็อาศัยที่เอาต้นไม้ดอกมาปลูกข้างๆสถูปเป็นการบูชาพระปะิจพุทธเจ้าที่มีนามาสุสีมะ ก็เป็นเหตุให้สองฝั่งข้าดอกไม้ห้าสีมาโปรยกลายในระหว่างทางสูงประมาณเขาที่จะเราตถาคตเดินไป <c oughs> การที่จะเขาจัดฉัดให้แกตถาคตก็ดีคือร่มให้กับบรรดาพระสงฆ์ก็ดีเพราะอานิสงส์ที่ตถาคตจัดร่มเอาไปกลางไว้บนยอดพระสถูก การที่เขาจัดทงทิวปากเรียงรายตพ้งแต้นทานถึงปลายทานทั้ง,งสองฝั่งและเทวาดาและพรม,มน,น่าจัดทงปัตตากัดทงแก้วมณีแก้วประพันธ์ทงบิเศษนั่นก็เพราะอายผ้าเขามาที่เราไปทําทงบนยอดพระสถกการที่จะาคตเหยียบเมืองไผ่สา,าลีบรรดาะแรกที่เท้าถึงและผลนฝนตกใหญ่ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอา นำเอาน้ำมารดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกเป็นปัจจัยฝนตกใหญ่อันนี้แหละบรรดาเพื่อนวิสุสธมสมณีทั้งหลายทหยาตโยมพุทธบริษัตวฟังของท่านแล้วก็จำให้ดีว่าการบำเพ็ญกุศลบุญยาราศีถ้าเล็กน้อยมันมีอน,นิสงมากอย่างนี้แต่ว่าเราจะต้องบูชาโดยศรัทธาแท้อย่างไว้ของเรานี่ พระทำงานหน้าที่กันคนละอย่างทุกคนองค์ไม่มีใครรังเกียจกันจวทั้งมีหลายๆท่านมาปรารบว่าพระที่วัดนี้เอางานเอาการจริงต่างคนไม่รังเกียจกันไปทดเชื่นชมยินดีนี่เป็นความดีของพวกท่านอย่าทิ้งความดีเสียยงรักษาความดีเหมือนเกิดรักษาความเค็ม ดูอานิสงส์ที่พระเจ้าทรงทําเล็กน้อยเม่มีผลขนาดนี้ก็อานิสงส์ของพวกท่านล่ละจะมาแจกแจงอานิสงส์กันให้จะไม่ไหวแน่พวกท่านทํางานกันทุกประเภทใครถนัดทางไหนทาทางนั้นฝ่ายเจ้าหน้าที่อย่างสลาน้าร้ยก็ดีทําให้โมกก็ดีฝ่ายควบคุมการก่อสร้างก็ดีทํางานเบ็ดเล็จเป็นช่างทุกประเภทช่างควบคุมต่างๆทางานเกี่ยวนังสือ ต้องมีการคล่องแคล่วในการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นไปมาชันในปัจจุบันวัดของเราไม่ได้ตั้งโรงเรียนนักธรรมผมไม่สอนนักธรรมพราะอะไรเพราะนักธรรมนี่ไม่จําเป็นจะต้องสอนถ้าสอนแล้วไม่รักจะเรียนมันก็สอบไม่ได้สอบได้ก็เอาเราดีออะไรดีไม่ได้ไอ้ที่วัด เลวๆกันเป็นนักทมตร,ททรีนักรมโทนักทมเอกเป็นประเรียนไหนตะเบียนไหนเลวเยอะแยะถมเถไปแล้วเป็นอะไรต่ออะไรขนขึ้นมาเขายกย่องสรเสริญก็ยังไม่ทิ้งเลวนั่นเพราะการศึกษาไม่ได้ประกอบด้วยศรัทธาแต่วันดาท่านยังหลายแปากฏได้นะักรมตรีบ้างนะักรมโทบ้างนะักรมเอกบัิการดูเองดูหนังสือเองแลวไปสอบแต่ไม่มีใครตกสอบ นี่เป็นผลความดีที่ใน,ใน,ในด้านศรัทธาตั้งใจจริงของท่านอาศัยบาร,รมีช่วยระยะโยงพ้นบริษัทช่วยคนไม้คนลมือประเภทช่วยด้านอาหารนี่ตายไปแล้วกินไม่ไหวถ้าเกิดใหม่เ้าสร้างวิหารทานนี่ก็โรยใหญ่ถ้าไส้ชังฆทานก็นโรยใหญ่ประเภทจัดสนามหญ้าปลกดอกไม้นี่ไม่ต้องห่วงโดยพระพุทธเจ้าถ้าดอกไม้ไม่กี่ต้นมาปลูก คนบูชาขนาดหนักโหดทำที่ทำทางปรับพื้นที่เรียบร้อโตมาตั้งอันนี้อัน,นี้สงใหญ่ท่านพันนาก็ไม่ไหวใดความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่ทำกัน <c oughs> แล้วอาจจะทำงานไปตามหน้าที่บ้างถ้าถูกก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์ทำให้เป็นหน้าที่จะต้องทำบ้างแต่ว่าทุกอย่างนี้เป็นปัใจจัยให้ทุกคนเข้าถึงมรรคผล ทั้งนี้เพราะอะไรซึอคนที่ทําถ้าทุกท่านนี่ทําจริง,รงเป็นพวกมีปัญญาบาร,รมี <c oughs> ถ้าท่านไม่มีปัญญาบาร,รมีท่านทําไม่ได้ถ้ามีปัญญาบาร,รมีบาร,รมีเดียวเป็นบาร,รมีครอบจักรวานทํางานเด็ดเหนื่อยที่อดทนได้เพราะอาศัยวิริยะบารมีและกับคันติบาร,รมีรวมความความดีของทุกคนมีเพื่อพร้อมแล้ว ก็สมควรที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบาทีบแก้วฉะนั้นขอทุกท่านเมื่อมีความดีจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็มเพราะเกลือจะไปอยู่กับส้มเกลือก็เค็มเกลืออยู่กับน้าตาลเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับยาด,ดําเกลือก็เค็มไม่ทิ้งความเค็มของเกลือชั้นใดขอพวกท่านนั้นหลายที่มีความดีแล้วจงรักษาความดีเมื่อเกลือของเมือนเกลือรักษาความเค็ม อยาให้ความดีถอยไปเวลาหมดแล้วนี่ก็รับเต่าะนเทศจบตอนนั้นพูนลืมไปบรรดาเมื่อพระเจ้าพูดเล่าเรื่องนี้จบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นบุตรชนก็บรรลุปโสดาบันบ้างสิกทาคามีอนาคามียรายนก็บ้างเป็นแถวเมื่อเรื่องจบแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาบางคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนพิสุ์สัมเนู้รับฟังทุกท่านสวัสดี